พ่อแม่พี่น้องพบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับพี่น้อง
บ่ทันไปดอกไปรถพวกดอกเนี่ย
<laughs> สเปอร์สตาร์ทพี่น้องมาดิช็อตใดเอา
หนึ่ง
หนึ่งสองครับ
ไม่อยากสั่นเลย
มันบ่ใช่ดอกไฟที่
โอ๊ย เอาละเอาละ
เฮ้ยเฮ้ย
กลัวล้วงอ่ะล้วง
กดแอดรวมโอ้
เออตะปูตะปูตะปูไปไหนตะปูตะปู
ฮะ
จับ
เห็นบอกว่ามันแต้มไม่ซื่อๆนะมันแต้มซื่อ
เชื่อมนี่
รัวเชื่อมไหมเบ้ารัวเชื่อมซัก
ๆเอาลองไหมเบิ้ง
มันหลวมเห็นบ่น่ะ
ปวดเลยไหม
ตะปูตะปู
ตะปูเหรอ
เอารัว
เอาดอกโรเชื่อมไง
เออรัวเชื่อมไหมเบานี่สั้นๆนี่ไม่เตรียมอยู่นี่ไง
นี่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 
เออ
นี่นะ
เออ
เอา
อาจารย์มียังที่สั่งเสียบ่
มันตอกเง่าแล้วมันตอกเขามันงอก่อน
อันนี้ยัง
เอาก็เปิดไว้เฮียดึงออก
ตัวไหนเด้อ
เบิดทุกหัว
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนหัวเดียวหัวตัวเข้าหัวมัน
โอ้อุ้ม พับได้สบาย โอ้แน่นอนเลยอุ้มใช่ไหม
ดึงเข้าดึงออกได้ด้วย
มักแต่อุ้มพับได้
กลาง
พับได้ หมอแบตอยู่ข้างในอยู่
โอ๊ย
โอ้ยังออกมาอยากได้เลยเนาะ
โอ้เป็นตูดึงไง
เคยอุ้มพับบ่ได้นี่พับออกมาบ่ได้นี่
เจ้าสาวไอ้โล
ออกยากแท้ๆได้บ่นี่
ออกแบบเครื่องมือสาวเลย
ฮะ เบอร์13นี่สั่นเลย
ออบอย่างเดียว
เบิ่งทอยเสียเพิ่นพี่น้อง
ที่แรกเฮ็ดดึงมาแล้วแล้วก็บอลหลอก
ออกจากเขาตัวมา
ตาย
พุ่น ทางลงขี้ดินในใบแท็กพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดเรา
มึงเอาเสือกมัดไว้
มันเดี๋ยวมาถึงแล้วต้องกินอย่าไปอีก
ซะเปลือน ฮะ
ขึ้นขันอยากอยู่
เนาะผ่านเลยรถคันนี้บ่ผ่านเลยนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันใส่อยู่แล้วมันทิ้งยางไปเลยไกลปานใดอันมัดใบแขกมันใส่
เขาสิกันย่างออกมาเลย ย่างออกไปพูดไปใส่คนจีนมันยังใส่ไง
พุ่นตัวพุ่นตัวพุ่น
ขันตัว
ย่างไหน
กับมองถือว่าถือใบแขกอย่างนี้
ผมเยอะทางพุ่นทางพุ่น
ก็ไปก็ย่าง
โอ้ไม่ได้ขันดูดิ
มันบ่ได้ฟรีแล้ว
มันบ่ได้ฟรีเลยล่ะ
ซื้อมาอยู่รถไหม บ่ได้ฟรีได้บ่ดิ
เอาอันนั้นไหนมันในมดสเน็กสเน็กสเน็ก
มึงตอกตะปูยัดลงไป
สแน็คสแน็คเดี๋ยวให้สแน็ค
เฮ้ยยังไงหรอ
อีหยังละมันคืออีหยัง
สแน็คน้ำยาหัวเชื้อ
เจ้านั่งอยังหันละเฮียเดี๋ยวเจ้ามันลองสตาร์ท
นั่งนะ
นั่ง
ระเบิดได้หันกันจะได้อะไรเดี๋ยวฝงนุ่งมาดิ
ตอกลงไปเลยตอกตะปูลงไปเลยเป็นตะเด่นปะ
แบตยังจะบวมๆอยู่นะ
ชิมล็อกวะชิมล็อกชิมล็อกไหม
บวมคน
กิมล็อกแน่
นี่แล้วหรอก สับเปลือฟรี่หมอฟรี่เขามี
แล้วถ้าสับเปลือไปล่ะ
เสียดมไฟยุ่งตึงพี่น้อง
ฮะ
มันเป็นยังไง
เนี่ยสับเปลือเฮ็ดแท่นบัดนี้
อืม
ฮะ ถ่าย
น็อตมันเสีย
ถ่ายเลย
โอ้
เอามึงยางที่แรกมึงคือมาสั่นมาตื่นเต้นวันนี้มึงสิมาสั่นตื่นเต้น
เอาก็รถติดในเนาะอันนั้นมันก็หูอยู่
โอ้ยไปอีหยัง
สตาร์คือมันจะบ่เรียนเลยบ่คุณอ่ะ
ก็จังว่า
โอ้ยเอาดีเด้อ
เอาเลยยิงปลาไหลเด้อ
พูดแล้วป้าอ้อย
จับดีเด้อ
น้ำมันเติมซื้อมา30 บาทที่เดียวนึงบ่
เดี๋ยวมา300เออถ้าคุณ
น้ำมันพ่อเนาะ
ยิงดับ อย่างนี้เร็วเนี่ย
เข่งไปก่อนนะ พวด
รวดสายรุดเลย
สายหลุดตายเลย
สายห้าได้สับเปลือเนี่ย พอดีหัวอยู่พี่น้อง
ไม่ใช่หลอกว่าข้อ
ส่อมไปนำหัวไปนะครับสับเปลือเนี่ย
เอ้า
บึ้ม
เอ้าสตาร์ท
มิชลินครับ
ที่ตัวไอ้แกเนี่ย
ดีดีดี อ้าวพี่น้อง
แจ๋ว
มันลิง
บึ้มมือนี้
บึ้ม
เร่ง เร่งเร่ง
โอ้ ติดง่ายป่ะ
ยังคูลงมา
ยังคู่เลย
ว่าหีมึงลืมโซเน็ก
อยู่ใส่
พี่โต๊ะมันเหยียบไปแทงเลย
โอ้ยแก้ว
ไปเอาไหน
พี่ทั้งใส่
กูเล่งให้หน่อยนึงเข้า
มันเบาโพดหันไหม
มึง
ยามทายยางโทษสามันสั่น
แมน
มันชอบทายยาง
ไปจิบบ่ยัง
ไก
ยากครับ เอาพอกันคลิปหนาซะว่าอีสี่ เมื่อยแล้ว เมื่อยอยู่น้ำมันเลยพี่
ตอนนี้ที่เป็นลมแล้วตอนนี้ ท้องแข็งมันเหรอ
สิเป็นลมแล้วปวดเหี่ยวเลยสับเปลือเนี่ย
เอาหมดเด็ก
เยี่ยวแตกเลย
เหี่ยวแตก นั่งที่บัลลังก์อยู่ หักตัวน้องบัลลังก์อยู่ไหมเป็นตาหักแต่บัลลังก์อยู่ เอาตัด
แยกมันหรือ
เอาเออ
แยก
แยกน้ำมันกัน
ขวนไงกรุบอยู่ตั้งแต่
มันเป็นน้ำมันเบิดหรือบ่30 บาทนึง
แยกน้ำมันหน่อยค่ายมันนะเออคัน
ถือมาสองขวดเองนะมันมาสตาร์ทรถเนี่ย
แยก
ได้สองขวด
เออกระติด
กดลง
ถามบอกไงเติมไปสองขวดพี่เนาะ
กดลงเลยน้ำๆเลย
ขวดละ30 บาท
เขาถอดท่อออกหลายเที่ยวดิ
เออเห็นยุ่งจังบ่ไม่ใช่
แน่นแล้ววะ
เนี่ยมันกดลงเลยหมุนเอามือหนึ่งกดหรือมือหมุน
เอาน้
เออทีมก้นใช้น่ะเออ
มึงจะไปถิ่มใส่หมองหันน้ำมัน
อาจารย์
อุ้ย
โอ้ยรถนิดหน่อย
เราใจเข้า
ำยางครั้งแรกก็เต้นตื่นเต้นเลยดิ
เกี่ยวกับรถติดเตียง
มา
เกี่ยวกับวัดมือบ่ตื่นเต้นซับเปลือได้เลยนี่
อ๋ออันนั้นมันบ่ไปหยังมันเฮามันอันนี้มันเฮ็ดใหม่ข่อยว่าในมันใจว่ามันสิไปบางไหน
ว่าไง
อยากตำเสาเฮียนเขา
อย่าตับเสาเหียนมาจันวะ
ไม่มันต้องมีก็เก่าแล้วเนาะ
เออเออ
เอาละมึง
เอา
เดี๋ยว
เอาหมอช็อตได้กับญาติพี่น้อง
ยังไงคือ
หลักอย่าง
ไหล ไหลล่มกันบ่
เล่นควายมึง
เนาะอะไรกันเนี่ย
ปล่อยแล้ว
แค่นี้มันขึ้นหมด
พ่อว่าตอน
เอา
ทำไมมึง
เอา
แยกกันมันกันไล่ลงมัน
เอาเบอร์หยังกองโซล่าอยู่ไหน
นี่
เบอร์ยังเข้า
เบอร์หยังเจ้าให้
นั่นกองหัวกองกับดำ
เบอร์12
สบายนะ
นะโมนะโม
ขับสลาทำมาที่ไหน
โอ้ยอย่าวางสั่น
กูจะได้เงินอยู่ซับเลยไหม
เดี๋ยวพันพร้อมสายดึงดับพัน เออพร้อม ติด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 
จับกระทุจับกระทุนมาแน่ไหม แบต แบตหมดแล้วนะ
อีกเบิ้ง
เอาอีกมั้ง
โอ้ ปลุกเสกบ่ตื่นดอกมือนี่
พอกันกินมา
ปลุกบ่ตื่น
ไปซื้อหมูแบทมาไป ซื้อหมูแบทมา
บ่ติดเลยวันนี้จะได้บ่เนี่ยเอ้าซับมีแล้ว FC บ่ได้ฟังเสียงดอก เอ้า ซับไปเลยบ่ตาบ่ติดมาฟังกันนี่แน่พี่น้อง ไม่ ติดบ่ล่ะ ยังเมา คือสั่นกักสั่นแน่เลย มันสั่นป่ะ สั่น สั่น เอ็งเคยอะไรมั้ยเอ็งเคยอะไรมั้ย แค่กดดังเลย เอา ซับเปลือกับติดแข้งเลยพี่น้อง ย่านเสียดมในลื่นมาเนี่ย สตาร์ทแข่งกันแล้วมาเนี่ย ซับเปลือย่านนี้ลื่นพี่น้องซับเปลือ ไปไหม ถ้าเฮาบ่โยกมันบ่เข้าดอก โยกซอยน้อย โอ้ย ญาติมาดิไม่ลองญาติ
ไปยัง ไปเดิมไปเดิม ไปเดิมนะ
หัวแตกได้คนเลย เฮ้ยสายไฟยัดไปมันนะเบามันจะขาดเขาเลย เอามาให้ลิกพ่อให้ลิก พ่อให้ลิกพ่อ
เดี๋ยวน้ำมันไหล
เฮ้ยปั๊มสี่พันพักกัน เอาให้ลิกก่อนนะเรา เต็ม เติมแล้ว เออ เอาเติม ปั๊มฟักนึง
อืม
น้ำมัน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 บ่พอว่ะ
ปั๊มหองเองเอง
จูนไหมจูนไหมครับ
ปั๊ม หอนอยู่มัน
เติมนี่ละเฮ้ยเอาอันนี้เอา
อ่ะเดี๋ยว
โอ้นางแอทมาดยืน
ใส่เขาด้วยดิ โอ้อาจารย์นี่
เป็นจะได้อาจารย์
เข้ามากันเข้ามา
ตื่นเต้นบ่
บ็อกซี่
ไปยัง
ตื่นเต้นบ่
จากแล้ว
ถ่ายถ่ายถ่าย
เจ้าสิย่างไปใส่นี่ ฮะ เอาไปจอดหนาลุงสีก็ได้น่ะ
สีเงียบ
เจ้าไปหนาลุงสีก็ได้ตัว โอ้ย
นี่แค่นั้น
เออสีอย่างเดียวดูพี่นี่
ซี่นะ
โอ้
คุณว่าเฮ้ย
เดี๋ยวเติมน้ำมันให้อยุกไปน้องเดี๋ยวสตาร์ทยางออกไปว่อมจะหน่อย โอ้ยสับเปลือเลยที่เฮียทิ้งมาเลยเป็น
มาหดมา
หมดหมดอ้าวหัวอีลวง
เดินเลยเรา
ดับเลย
ล่างล่างมันนี่มันรู้ ให้ดีอาบสายพานอยู่นั่น
นาวาเกียวได้เท่าใดปีนี้เอาไปเต็งเลย
ไอ้เกี่ยวเลยหาเสียนนี่เลย
จะหาเส้นได้จะได้
ถ้ามันไม่ได้หาแสนมันกูสิไม่ได้เป็นหลังมันคือ แต่ก็เกี่ยวของมาเมื่อไหร่ก็เคลียร์อยู่
ขายเขาซื้อขายขายรถ
ขายรถใส่น้ำเดี๋ยวอยู่
ขายไปหมด
<laughs>
หักหักหาเกี่ยว
<laughs> คือสั่น เพราะมันรถสีรถ เพราะมันรถเกี่ยวได้นี่
ไป ไป
มา เดี๋ยวนี่ โอ้ย ชี้เฉยอยู่ บอกลูกพี่ไป เดี๋ยว เดี๋ยว เอาถังให้ดีกว่ากันน่ะ นาน ไป ยังว่างข้างหลัง ไป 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 รถมันแห้งว่ะ มันก็ตัวมันคือกบหูหนา ไม่ใช่เลย มันไม่เห็นหรอก มันอาจจะต้องหัวมันหรอก ส้นบ่เจ้า เขาว่าอะไรแม่ก็ขาออกแม่ส้นบ่มา สู้ไอ้ใส่ได้สู้พี่น้อง ใบแท็กมาใส่อยู่ข้างใต้นี่ เดี๋ยวไปกึ่งกึ่งกังกังเนี่ย แต่ยุกูอยากได้ต้นนั้นบ่บีเลย นะ มึงไปยกสมันพระ แล้วกำนี้ แล้วกำเดียวเลยมึง อ่ะ ตุ้ยมันสิลงเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วสับเปลือไปแล้วโอ้น้ำมันเอียงย่อยปกปกข้างใต้พุ่น สายหัวแล้วบาดว่านี่ พ่นอยู่ ปิดอยู่มั้งน่ะเออ อยากจะขาลูกเตะไป ไป มาแล้วโอ้รถสับเปลือออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ยขับรถยังกึกกึกกักกักอยู่เลยสั่นสับเปลือเลย จักอย่างอีหยังได้ด้วยนี่ โอ้ เห็นแล้วก็งามของแกอยู่พี่น้อง เลยเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยแล้ว โอ้ <laughs> ยานยานเนี่ยเดี๋ยวนี้ สามียังยานเราจะได้สิหันขับขึ้นเทเลอร์เลยบ่เนี่ย โอ้ เจ๋วเจ๋ว เอาคันหน่อยออกมาน้องเพราะว่าเดี๋ยวคันใหญ่ออกมาครับพี่น้องเพราะว่าคันใหญ่มันอันนี้ ออกมาบ่ได้มันติดรถสับเปลืออยู่ เดี๋ยวมาสับเปลือมาจอดไปนี่ครับมาใส่เบแท็กข้างนอก เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อน ก็เหลือคันนี้ก็เหลือมีใส่เหล้าใบมีดพี่น้องใส่หัวจรวดใส่อันนี้แหละใส่กวักใส่อันนี้ มันก็ ถือว่างานบ่ยากปานใด เหลือใส่กระบอกยกข้อพี่น้อง กระบอกยกข้อมาทันใส่เด่นนี่ โอ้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  เลี้ยวไปแม่เลี้ยวไปแม่ ห้วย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  โอ้ยไปเหยียบกันเลยไหมนี่ไหม จังเดียงดังเดียงดังอยู่พี่ ไอ้มันบ่ทันมีใบแท็กพี่น้องมันเลยยางบ่ทันนิ่มปานใด ไปแล้วไปแล้ว ดึงงับดึงงับไปอยู่ไหน โอ้ยรถเดี๋ยวจะมันคือคนคักนะพี่น้องเนาะ มันคือเจ้าของกับรถนี่รถ ก็ใส่ใบแท็กใหม่ๆเต็มไปก็น่าจะสวยงามอยู่พี่น้อง น่าจะแจ๋วของแกอยู่ ไปแล้ว คนนะ ยูทูบเบอร์นี่ถือกล้องอ้อมรถอยู่พี่น้อง <laughs> ถ่ายรถไผบ่มีบ่ค่อยมีคนเบิ่งพี่น้องถ่ายรถสัปเหร่อนี่คนเบิ่งดีอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ไปเกี่ยวมาได้4ไร่พี่น้องมื้อนี้ เอาเพชรเจริญไปเกี่ยวมาได้4ไร่ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องได้จอดเทื่อนึง <laughs> เต็มอยู่พุ่นเนาะคนไทยคนเบิ่งคนให้กำลังใจเอ้าส่ำนี้มื้อนี้คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง ซอยสัปเหร่อใส่ใบแท็กให้มันแล้วก่อน สวัสดีครับผม